กราบสวัสดีชาวโซเชียลทุกคนด้วยนะครับ เรื่องดีๆทีวี รวมสาระดีๆ ทั่วทั้งจักรวาลครับ โปรเสริม True Move ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โปรโมชั่นเสริม True Move มาแรงแซงทุกโปร เฉพาะซิมเปิดใหม่และกดสมัครภายใน เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ
ก่อนรับชมฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
โปรเสริม True Move ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โปรโมชั่นเสริม True Move มาแรงแซงทุกโปร เฉพาะซิมเปิดใหม่และกดสมัครภายใน เจ็ด วันเท่านั้นนะครับ โปรแนะนำ ค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต่อ สามสิบ วัน ต่ออายุอัตโนมัติ สิบสอง รอบ รายละเอียด เล่นเน็ตแรงไม่อั้นไม่ลดสปีดที่ความเร็ว สี่ เมกะบิต per sec Wi-Fi ไม่อั้น สมัครง่ายๆ แค่กด ดอกจัน เก้าร้อย ดอกจัน เก้าเก้าเจ็ดแปด ดอกจัน หนึ่งเจ็ดสามสาม สองแปดสามหก เครื่องหมายสี่เหลี่ยม สมัครได้เลยครับจากนั้นจะมี เอส เอ็ม เอส ยืนยันก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ มีข้ออะไรสงสัยฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ และฝากกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ